โอเคครับ สวัสดีครับ จิมนะครับจากเพจวิตามินหุ้นนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาให้หลังได้ยินไหมครับ โอเค พอดีเสียงก็จะตีนิดหน่อย วันนี้จะมาเล่าเรื่องของอาจจะไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องของ Jitta ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอยากให้เห็นเรื่องของการลงทุนแนวพื้นฐาน คือหัวข้อวันนี้มันคือเรื่องของเราอยากจะหาหุ้นดีราคาถูก แล้วก็น่าที่จะลงทุนระยะยาวได้เป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะมีเรื่องของ3อย่างเนี้ที่เราต้องการหา ซึ่ง อันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีคือว่าเวลาที่เรา รู้สึกว่า ดร.นิเวศเนี่ยที่ท่านบอกว่ามีอยู่3อย่าง3คำ3ปีก็คือว่าอันที่1รายได้เพิ่มนะครับกำไรเพิ่มแล้วก็ปันผลเพิ่ม คือถ้าเราเจอหุ้นลักษณะแบบนี้ครับมันจะเป็นตัวช่วยให้เราหาบริษัทที่มันดีครับเพราะอันนี้คือเหมือนกับเป็นปัจจัย3อย่างที่เราควรจะหาเจอในตลาดหุ้น แล้วก็อย่างในถ้าทุกท่านเคยเข้าไปใน Jitta มันจะมีอันหนึ่งที่เป็นเรียกว่า fact sheet นะครับ มันก็จะเจอหน้าตาของข้อมูลแบบนี้ ไม่แน่ใจใครเคยเข้าไหมเพราะว่าเวลาเรา search ชื่อหุ้นลงไปอ่ะอย่างตัวเนี้ยก็คือCPALL อย่างเงี้ยครับเราจะมีข้อมูลแบบเป็นพันๆตัวเลยไม่ว่าจะเป็นรายได้ต้นทุนกำไรค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราสามารถหาได้จากใน Jitta คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลูกค้า Jitta Wealth นะครับคือใครก็ได้เข้ามาแล้วก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการแบบงบดุลงบกำไรขาดทุนได้หมดเลย อย่างเนี้ยผมก็ เลือกมาเองคือมันสามารถ customize ได้ว่าเราอยากได้ข้อมูลแบบไหน ผมก็เลือกรายได้กำไรแล้วเงินปันผลขึ้นมา แล้วก็ดูเป็นเทรนด์ระยะยาวว่า 10 ปีย้อนหลังเพราะว่าในข้อมูลเนี่ยมันทำได้ 10 ปี ดูว่า ยกตัวอย่างเช่น อย่างเงี้ยที่ทำที่เทียบเป็นต่อหุ้นเพราะว่าบางครั้งหุ้นบางตัวมีการเพิ่มทุนลดทุน มันจะได้ไม่ bias ไม่อคติก็เลยทำแบบนี้ เราก็เห็นภาพว่าอย่างหุ้นตัวนี้ CPALL รายได้ก็โตขึ้นทุกปีใช่ไหมครับพอรายได้โตคือ top line โต แล้วเขาสามารถที่จะควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายได้กำไรเนี่ยมันก็ตามมาเหมือนกัน มันก็โตขึ้นจากสัก74สตางค์ต่อหุ้นเป็น2บาทกว่า แล้วพอเขาทำกำไรได้เขาไม่ได้เก็บไว้อย่างเดียวมาลงทุนต่อ แต่ว่าเขาเอาบางส่วนเนี่ยมาปันผลเพิ่มด้วย ก็จาก70ตังค์เนี่ยวันนี้ก็มาบาท20คือเขาปันผลเพิ่มทุกปีปีละ10สตางค์นะครับคือเราพยายามหา character หุ้นแบบนี้นะครับมันจะเป็นหุ้นที่ทำให้เราเติบโตได้ในระยะยาว คือ รายได้โตกำไรโตแล้วก็ยังปันผลเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้คือหลักการของหุ้น ซึ่งมันไม่ใช่จะบอกว่ามันไม่ได้มีเฉพาะแค่ CPALL ตัวเดียวเท่านั้น มันจะมีอีกมากมายหลายตัวเลย แล้วอย่างเช่นอย่างเงี้ย KTC ก็เหมือนกัน รายได้ต่อหุ้นเพิ่มขึ้นกำไรเพิ่มขึ้น เงินปันผลเพิ่มขึ้น แล้วสิ่งที่มันตามมาคืออะไร เมื่อเราเชื่อว่าหลักความจริงคือว่าถ้าธุรกิจโตกำไรเพิ่ม ราคาหุ้นมันจะตอบสนองไปในทิศทางเดียวกันในระยะยาวในที่สุดนะครับ มันจะเป็นหลักการแบบนั้น นี่ตัวที่2ใช่ไหมครับ หรืออย่างคอมเซเว่นอย่างเงี้ยเราก็รู้จักว่าเขาเป็นร้านค้าขายปลีก ร้านขายมือถือไอทีทุกอย่างโน้ตบุ๊กเงี้ย เราเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นเยอะจาก 10 กว่าบาทกลายเป็นเกือบ30 บาทอย่างเงี้ยเหตุผลก็เพราะว่าง่ายๆ คือในระยะยาวแล้วอะรายได้เขาขึ้นกำไรเขาตามมาเขาจ่ายปันผลได้ คือถ้าเกิดเราเข้าใจหลักการพวกนี้เราสามารถที่จะหาหุ้นที่เราลงทุนระยะยาวได้นะครับ คือเราต้องเชื่อก่อนว่า ถ้าสิ่งต่างๆที่มันปัจจัยในเหตุที่มันถูกต้องแบบนี้ผลที่มันตามมาคือราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะตอบสนองได้ที่สุดนะครับ ต่อมา นอกจากเราดู คนบอกว่า factor ที่เป็นปัจจัยด้านตัวเลขแล้ว ทางด้านอื่นๆเนี่ย Jitta Score ถ้าเกิดใครเห็นเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกัน คือเขาก็จะดูงบการเงินนะครับ ย้อนหลัง 10 ปี แล้วก็เอาคุณภาพ 5 มิติ 5 ด้านมา คือตั้งแต่ โอกาสในการเติบโตผลงานนะครับ ความแข็งแกร่ง การสร้างผลตอบแทนทุกอย่างเนี่ยเอามารวมกัน แล้วก็ เอามาเป็นคำถามถามกับ เป็นเหมือนเอามาสกรีนตัวเลขใช้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมาสกรีนว่า หุ้นตัวนี้ที่สนใจอ่ะรายได้เพิ่มหรือเปล่า กำไรเพิ่มไหม งบดุลเป็นยังไงหนี้สินเป็นยังไง รายจ่ายเป็นยังไงบ้าง ดูทุกๆ factor รวมกัน แล้วก็ให้เป็นสกอร์ออกมานะครับ ตั้งแต่0ถึง10 เพื่อที่จะบอกว่าถ้าเกิด 10คือดีสุด0คือแย่สุด แล้วเขาก็จะคัดกรองเนี่ยหุ้นที่ตัวสูงๆไปอย่างเงี้ยมันก็ติดอีกแล้วคอมเซเว่นติดเบอร์1ประมาณ8% กว่า ซึ่งมันไม่เต็ม 10 หรอก เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีปัจจัยที่ รายได้จะแบบโตนะ แต่โตไม่มากอาจจะโตสักแค่ 20%ในอดีตโตสัก 50% อะไรแบบนี้มันก็จะตกนิดหน่อยหรือว่าหนี้สูงกว่าหนึ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เต็ม 10 แต่ว่าได้ 8 กว่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ก็จะมีหุ้นเหล่านี้จูบิลี่เด็ดเบย์อีออนจูบิลี่อะไรต่างๆคอมเซเว่นนี่คือสิ่งที่เรา หาได้จาก Jitta Score นะครับ แล้ว นอกจากนี้เนี่ยคำที่ผมบอกว่า หุ้นที่มันดีแล้วคืออะไร หุ้นที่มันดีนอกจากพื้นฐานดีแล้ว เราต้องหาเลือกหุ้นที่มันมีคุณธรรมด้วยนะครับ ผมมองว่าปัจจัยนี้ค่อนข้างสำคัญที่สุด ถ้าใครตามข่าวอย่างปีนี้กลตค่อนข้างฮอตมากคือแบบว่าจับพวกคดีปั่นหุ้นเนี่ยเยอะมากประมาณสัก ตอนนี้ปีนี้น่าจะ 20 กว่าคดีได้แล้ว ปรับไปประมาณ800 ล้านบาทนะครับ นี่คือค่าปรับที่เขาโดนปรับนะ แต่ว่าชีวิตจริงคือความเสียหายอ่ะมันต้องคูณไปเป็น 10 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลงทุนกับบริษัทแบบไหน ผู้บริหารแบบไหน มันมีอีกหลายร้อยหลายร้อยบริษัทมากอ่ะที่เราไปลงทุนได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับบริษัทเหล่านี้ก็ได้ ผมมองว่าถ้าเราเหมือนกับเราคบเพื่อนอ่ะถ้าเราคบเพื่อนที่ไม่ดีแล้วอ่ะมันก็แย่ เพราะฉะนั้น อยากให้สกรีนพวกนี้ออกไปจากชีวิตให้หมดนะครับ แล้วต่อมาเนี่ย นอกจากการที่เราบอกว่าเราหาหุ้นดีไปแล้วถูกไหม อันที่สองคือเราอยากรู้ว่าหุ้นราคาถูกคืออะไรใช่ไหมครับหุ้นราคาถูกเนี่ยคำหนึ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตก็บอกคือว่าราคาคือสิ่งที่คุณจ่ายใช่ไหมมูลค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ มันจะมีสองคำระหว่างราคากับมูลค่า สิ่งที่เราควรเอามาชั่งบนตาชั่งเนี่ยนั่นคือว่า เราจ่ายมาเนี่ยมันควรจะเบาๆแปลว่าเราจ่ายราคาถูก แต่ว่ามูลค่าควรจะหนัก เราควรจะได้ของถูกในราคามูลค่าที่มันแพงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดแปลง่ายๆ คิดภาพแบบนี้ สมมุติว่าเราเนี่ย วันนี้มีเงินอยู่ 399 เราจะไปเลือกซื้อบุฟเฟ่กินนะครับ เราจะเลือกร้านไหน เช่นเอ้ยร้านแรกโหซีฟู้ดไม่อั้นเต็มอิ่มทั้งกุ้งหอยปูปลาหมดเลย หรือว่าเฮ้ยเรากินแบบพิซซ่าพอ หรือว่ากินแบบบาร์บีคิวพลาซ่าได้หมูได้อะไรอย่างนี้ คือความคุ้มค่ามันจะแตกต่างกัน เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรามีเงินเท่านี้เรากินอันนี้ดีกว่า 399 กินซีฟู้ดดีกว่าดูคุ้มค่ากว่า อันเนี้ยก็คือสิ่งที่เราบอกว่านี่คือ price นี่คือ value ที่เราจ่าย แล้วเราจะรับสิ่งนี้กลับมา คือเราพยายามนึกภาพให้ออกแบบนี้นะครับ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราจ่ายเงินไปอ่ะเราต้องรู้ด้วยว่าเราซื้ออะไรนะครับ อย่างอันเนี้ยสมมติบอกว่า มีเงิน 15 บาท เรารู้ว่าวันนี้เราซื้อโค้กใช่ไหม เรารู้ว่าเราซื้อแฟนตาซื้อสไปซ์ซื้อเป๊ปซี่ เรารู้ข้างในอ่ะรสชาติเป็นอะไรนะครับ ต่างกับว่าเราเอาเงินก้อนเดียวกันไปซื้อน้ำอย่างเงี้ย anything น้ำ whatever คือเราต้องแบบวัดดวงมากเวลาเปิดขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยน้ำอะไรก็ไม่รู้อะมันไม่ต่างอะไรกันที่เราเอาเงินไปซื้อหุ้นซิ่งหุ้นปั่น หรือว่าบางครั้งเราไป bet กับหุ้น IPO ใช่ป่ะที่เราผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เข้ามา 4 ตัว 3-4 ตัวเนี่ยตายเรียบสนิทนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะรอดกัน ก็คือผ่านมาอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าอนาคตคืออะไร เราไม่รู้ว่าดีไม่ดีแค่ไหนเงี้ยเราอย่า bet เรารู้ว่าเงินที่เรามีอ่ะเท่าไหร่แล้วเราเลือกสิ่งที่เราเข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ดีกว่านะครับ อันนี้คือหลักการที่จะบอกว่าเวลาเรามองราคาถูกอ่ะ เราต้องรู้ก่อนเลยว่าความคุ้มค่าคืออะไร สิ่งที่เราจะเลือกซื้อคืออะไรนะครับ และที่สำคัญอ่ะมันจะมีเกณฑ์อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่ามันคือเรื่องของPE ratio นะครับพูดง่ายๆมันคือว่ามันคือราคาหุ้นใช่ไหมหารกับกำไรต่อหุ้น บางคนชอบบอกว่าอันเนี้ย PE มันจะเป็นตัวบอกถึงความคุ้มค่า เช่นบอกว่า PE 10 คือ10 ปีคืนทุนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเป๊ะๆยกตัวอย่างเช่น ที่เขาบอกแบบนี้เพราะว่าสมมุติว่าวันนี้เราซื้อหุ้น 10 บาท เขาจะทำอะไรทำกำไรได้ 1 บาทนะครับ แล้วเขา เอาเงินตรงนี้มาจ่ายปันผลเรา 1 บาทเหมือนกันแปลว่าปีที่1ได้ 1 บาท ปีที่ 2 ก็ 1 บาท ปีที่ 3 ก็ 1 บาท ผ่านไป 10 ปีมันคือ 10 บาท เท่ากับเงินที่เราซื้อไปตอนต้น 10 บาท นั่นเลยเข้าใจว่ามันคือ 10 ปีคืนทุน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ปีที่ 2 ปีที่ 3 มันอาจจะไม่ใช่ 1 บาทก็ได้ มันอาจจะเป็น 2 บาทก็ได้ อาจจะเป็น 50 ตังค์ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย PE ในวันนี้กับในอนาคตมันไม่เท่ากัน เราต้องเข้าใจบริบทว่า 1 บาท 10 ปีคืนทุนมันแปลว่าต้องทำได้ดีแบบนี้ตลอดชีวิต 10 ปีข้างหน้า แต่ถ้าเกิดมันดีกว่ามันก็เยี่ยม ถ้ามันแย่กว่ามันก็แย่อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องเข้าใจด้วยว่า หรือบางตัวเนี่ยเราบอกว่า PE เป็นตัวบอกเรื่องของความคาดหวัง เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางครั้งเราให้หุ้นธนาคารแค่ 10 เท่า เนื่องจากเราเข้าใจว่าธนาคารเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจดี คนอยากลงทุน ธนาคารก็กำไรเยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดบางช่วงบางทีอย่างขนาดนี้สินเชื่อปล่อยไม่ได้ดอกเบี้ยต่ำธนาคารกำไรน้อยค่าธรรมเนียมหายถ้าเกิดเป็นปัจจัยพวกเหล่านี้ เราก็จะให้ PE สูงไม่ได้หรือว่าหุ้นอสังหาเช่นกันบางปีคอนโดมีให้โอนเยอะทรัพย์สินเยอะก็โอนได้กำไรเยอะบางปียังสร้างไม่เสร็จโอนไม่ได้ก็ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นแบบนี้มันมีความเสี่ยงตลาดก็จะไม่ให้ PE สูงต่างกับหุ้นอย่างค้าปลีกโรงพยาบาลที่โรงไฟฟ้าต่างๆที่มันดูมีความมั่นคงแน่นอนอย่างเงี้ย ตลาดนักลงทุนจะให้ PE 20 เท่า 30 เท่าได้นะครับหรือบางครั้งบางขณะตลาดให้หุ้นอย่าง ร้านค้าปลีกทั่วไปร้านอาหาร PE เป็น100 เท่าก็มีที่เราเห็นเครื่องสำอางบางตัวใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดมันยังทำดีแบบนั้นต่อไปไม่ได้อย่างเงี้ยวันหนึ่งมันก็แย่มันก็ตกจากสวรรค์ได้เราต้องเข้าใจให้ได้ว่ามันคือเรื่องของความคาดหวังนะมันคือเรื่องของความคุ้มค่านะแล้วก็อย่าติดกับดักหุ้นที่มี PE ต่ำหรือว่าปันผลสูงด้วยเพราะว่าในบางครั้งเองเนี่ยปันผลสูงอ่ะมันเกิดมาจากการที่ กำไรมันมาพอกำไรมันดีก็เลยจ่ายปันผลได้แต่ถ้าปีไหนกำไรมันไม่มามันก็จ่ายปันผลไม่ได้จากปันผลสูงในอดีตอ่ะมันก็จะกลายเป็นปันผลต่ำในอนาคตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าท่องเป็นสูตรรับว่าเจอ PE ต่ำ10ให้ซื้ออาจจะเจ๊งได้เจอปันผลสูงให้ซื้อก็อาจจะพลาดได้เหมือนกันนะครับคือเราขอให้เข้าใจดีกว่าว่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้อจะลงทุนเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดดูใน ของ Jitta เองเขาก็มีสกอร์หนึ่งเรียกว่า Jitta Line เหมือนกันคือเขา ก็เป็นตัวที่บอกมูลค่าว่า วัดด้วยวิธีการกระแสเงินสดว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยราคาที่เหมาะสมกับบริษัทนั้นบริษัทนี้เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่เขาก็ทำระบบขึ้นมาแล้วก็เรียงลำดับออกมานะครับกลายเป็นแบบนี้ว่าสกอร์ต่ำๆก็คือ below Jitta Line เหมือนกับราคามันถูกแหละน่าซื้อได้ทีเนี้ย เราก็จะได้2ตัวแล้วเมื่อกี้ใช่ป่ะ Jitta Score คุณภาพดี Jitta Line ราคาถูกแต่ว่าบางทีราคาถูกอย่างเดียวแบบ มันไม่ได้อย่างหุ้นพวกนี้ถ้าเห็นราคาต่ำๆอ่ะ เราไม่ควรไทยคมอย่างเงี้ยไม่ควรจะยุ่งถูกป่ะเพราะว่ามันไม่มีอนาคตอย่างเงี้ยหุ้นอย่าง อะไรอ่ะMBAX อย่างเงี้ยขายพลาสติกเราก็รู้ว่าเทรนด์มันไม่ดีคือดูแค่ราคาอย่างเดียวมันไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการ เอามารวมกันกลายเป็น Jitta Ranking ซึ่งเดี๋ยวให้ดูทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก่อนคือว่า เวลาเราเลือกซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ยเราควรจะรอวันที่มันเซลล์ คือเราเจอราหุ้นดีราคาถูกเอ้ยเจอหุ้นดีแล้วแต่ยังแพงอยู่ก็ให้รอวันอย่างเงี้ยเรารู้นี่ว่ามี Lazada 11 11 เดี๋ยวก็มีทุกเดือนใช่ป่ะ1 1 2 2 3 3อย่างเงี้ยเรารอให้ได้หุ้นแพงอย่าซื้อรอให้ถูกก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับมันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับเรานะ อันนี้คือ Jitta Ranking ที่ผมบอกว่าเวลาเราดึงข้อมูลมาเขาจะ rank มาเลยว่าคุณภาพดีราคาถูกแล้วก็ rank มาถึงข้างล่างแล้วเราเลือกขึ้นมาได้ก็จะมีหุ้นอย่างเงี้ย DRT ราชธานี S11 แรงต่างนะครับ
อย่างนี้แปลว่าถูกเหรอคะ
ครับครับครับ
นะไหนกลับมาหน่อยสิพี่
เนี่ยครับ
อย่างนี้เรียกว่าถูกเหรอ
สำหรับในของเขาคือเขาจะสแกนมาว่าคุณภาพดีราคาเหมาะสมราคาเหมาะสมดีกว่า
และคำว่า 43 อย่างเช่น Diamond View เอ้ยเอาราชธานีแล้วกัน
ครับ ครับ
3.42 แปลว่าอะไร
ก็คือราคาปัจจุบันนะครับ และเทียบกับราคาที่ทาง Jitta เขาประเมินได้ว่าประเมินในอนาคตและซื้อวันนี้เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันน่ะถูกกว่า 43% แต่มันไม่ได้บอกนะว่านี่คือ upside ว่าหุ้นต้องขึ้น 43% ไม่ใช่แบบนั้นแต่เพียงแต่ว่าการประเมินจากผลงานปัจจุบันเนี่ยมันดูต่ำกว่า Jitta Line ของเขา
Jitta Line คืออะไรฮะ
Jitta Line มันคือการที่ ถ้าย้อนหลังกลับมา
จากไหน Jitta Line เนี่ย เขาลากมั่วๆเลยเหรอ
ไม่ครับไม่ครับคือ
แล้วเขาลากยังไง
เขาคิดแบบนี้คือในแง่ของ formula เดี๋ยวอาจจะให้ทางทีมตอบนะครับ แต่ว่าโดยไอเดียคือเขาพยายามมองว่าธุรกิจนะวันนี้ครับเขาพยายามตีมูลค่า
อ๋อ
ว่าย้อนกลับมาเนี่ย ถ้าเราต้องการซื้อกิจการหนึ่งแล้วต้องการคืนทุนใน 10 ปี
อ่า
มันควรที่จะมีราคาเท่าไหร่ที่เราควรจะจ่ายไปซึ่งเราจะบอกว่า 10 บาทอย่างเงี้ยครับเขาก็ทำเป็นเส้นมาตรฐานกลับมา จริงๆมันคือการ คิดลดกระแสเงินสดย้อนกลับมาครับ
อย่างตัวอย่างเนี่ยโพลิเพกเนี่ยมัน 318.49 below Jitta Line นี่หมายความว่าณวันนี้เราซื้อจะถูกมากใช่ไหม
ถูกมากแต่ว่าหุ้นอาจจะห่วยก็ได้นะครับเราบอกก่อนคุณภาพกับราคาวางสองก้อนแยกกัน
เออ
คือของถูกจริง แต่ว่าอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยก็ได้ครับ
แล้วทำไมเอาขึ้นมาให้ลูกค้าดูอย่างนี้แบบมันก็ทำให้คนบางคนว่าเออนี่ของถูกใช่ไหมเพราะมันสีเขียวเราควรจะซื้อ
นี่ครับที่ผมกำลังจะบอกว่าเวลาเราดูครับ เราต้องดูคู่กันไป มันเลยกลายเป็น Jitta Score กับไลน์ผสมกัน
อ่า
มันถึงกลายเป็น Jitta Ranking ออกมาอย่างนั้นนะครับเพราะเขาก็จะเริ่มดับจากของคุณภาพดี ราคาต่ำกว่ามูลค่า แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราควรจะดู Jitta ranking ที่สูงสุดไว้ก่อนใช่ไหมเหมือนกับ
ใช่ใช่
ที่อันนี้เอออัน
อ่ะโทษครับโทษครับ อ่ะเนี่ยครับนี่ครับ
คอมเซเว่นอะไรนั่นน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้คอมเซเว่นเมื่อกี้คือ Jitta Score ก็คือ
อันนี้คือคัดเรียบร้อยคือทางนี้จะคัดให้เรียบร้อยเลยว่าต้องซื้อไอ้อะไรนะคอมเซเว่นเน็ตเบอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเกิดเป็นของ Jitta Wealth นะครับ
อ่า
อันนี้คือแยกส่วนกันนะ คือจริงๆผมไม่ได้มีส่วนอะไรกับ Jitta นะครับเล่าให้ฟังงี้ดีกว่าว่า
คือเราไม่รู้ไงคุณคิดยังไงแต่ว่ามันควรจะมีหน้าสรุปว่าเออตอนเนี้ยจากการคำนวณของ Jitta เนี่ยหุ้นต่อไปเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
เนี่ยครับผมเล่าให้ฟังแบบนี้
น้องขอดูตรงนี้หน่อยว่าอย่างธนชาติเนี่ย
ครับ
คนก็ราคาจริงของเขาเนี่ยต่ำกว่า เรียกว่า Jitta Line ใช่ไหม คุณต่ำกว่า Jitta Line แล้วตรงเนี้ยต่ำกว่า Jitta Line 60%
ครับผม
หมายความว่าราคามันถูก ที่ต่ำกว่า
ครับผม
ที่จริงความจริงของเขาคือ 60%
ไม่ใช่
ไม่ใช่ upside นะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ผิดเห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ใช่ upside 60%
ไม่ใช่ upside 60%
ลูกค้า
60%แปลว่าอะไร below line เนี่ย
เห็นไหม งงนะ
อ่า
Below line แปลว่าอะไร
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมให้ทางทีมเขามาตอบดีกว่าเพราะว่าเพิ่ม
มันไม่ได้ below เลย ตัว price มันสูงกว่า Jitta ซะด้วยซ้ำ
No, Jitta line อยู่ตรงนี้ข้างบนป่าป่า
price มันจิตสูงกว่า
เออฟ้างง
ราคาจริงของเขาอยู่ตรงนี้เขียวไอสีฟ้าฟ้านี่เส้นทึบนี่
ครับ
สีฟ้านี่เป็นของราคาตลาด
ของจริง ราคาจริง
ราคาใช่ครับ
แล้วตัว
แต่เอางี้คือผมเล่าให้ฟังเป็นไอเดียแบบนี้ว่าเวลาที่ลงทุนของ Jitta คือหนึ่งต้องเข้าใจว่าเป็นการลงทุนระยะยาวใช่ไหมครับระยะยาวนะแบบยาวเลยนะแบบแล้วก็ดูคุณภาพของหุ้นกับ
หนึ่งปีเขาบอกหนึ่งปี
โอ้ยาวยาวกว่า1 ปีครับ
เหรอเมื่อเช้าคุณจิตตะพูดเองหนึ่งปี
คือถ้าเกิด เราจะเชื่อว่าไม่แต่ว่าผลลัพธ์คือเขาว่าเปลี่ยนพอร์ตทุกปีใช่ไหมครับแต่ว่าผลลัพธ์
อ่า
ที่เราจะลงทุนกับเขาอ่ะมันควรจะแบบ หวังผลระยะยาวต่อเนื่องนะครับเสร็จแล้วเนี่ยโดย concept อ่ะมันคือเรื่องของคุณภาพกับราคามารวมกันก็กลายเป็น Jitta Score คือคุณภาพใช่ไหมครับแล้วก็เป็นราคาคือ Jitta Line แล้วก็พอรวมกันปุ๊บเขาก็ rank จากดีมาหาแย่มันกลายเป็น Jitta ranking ออกมานะครับเป็นแบบนั้น
น้องเมื่อกี้ไม่ตอบเลยความหมายว่าต่ำกว่า60%เนี่ยแปลว่าอะไร ราคามัน เรา คือบอกอะไรอ่ะ
เป็น Jitta Line อะครับมันเป็นตัวที่เขาคิดลดกระแสเงินสดกลับมาใช่ไหมครับว่าหุ้นตัวนี้ถ้าเกิดต้องการคืนทุนใน10 ปีอ่ะมันควรจะมีมูลค่ากี่บาทใช่ไหมสมมติ10 บาทแล้วเมื่อเทียบกับราคาณวันนี้ครับมันอยู่ต่ำกว่าราคาวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ มันไม่แต่ว่าอีกเช่นกันคือมันไม่ได้บอกว่า upside ของหุ้นตัวนี้จะเป็นแค่นี้นะหรือสูงกว่านี้นะมันจะไม่ได้บอกแบบนั้นมันก็บอกว่าราคาที่เราคำนวณได้ว่าความคุ้มทุนนะครับเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันอ่ะมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
คุณใช้มาตรฐาน10ปีในการคำนวณใช่ไหมว่า 60%เนี่ยเมื่อคิดระยะยาว10 ปีเนี่ย
วิธีการคิดใช่ครับ
ใช่ไหม 60%เนี่ยก็คือ6ปีละ6%เท่านั้นเองเนี่ย
วิธีการคิด
ดูแล้วก็น่าซื้อตัวนี้ สกอร์มันก็ 7.3 ก็ดีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วยังราคาต่ำกว่า
60
60%
เพราะฉะนั้นเอางี้คือ
เออ
60ปีไงก็ความหมายของเขาคือ
ใช่
ไม่แต่ว่ามันเปลี่ยนทุกวันอ่ะ
10ปี
วันไหนมันพรุ่งนี้มัน
เออ
ใช่ใช่
ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนทุกวัน
ใช่
อีกพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนอีก
ก็ดูเส้นมันสิเส้นปะมันอ่ะ
แล้ว 10 ปีเลยมันเล่น มันเปลี่ยนทุกวันอ่ะ
คือเราก็ไม่เข้าใจไงถ้าคุณบอกว่า10ปีโอเคเราก็จะเข้าใจแล้วว่า
ครับผม
ทำไมมันถึงต่ำกว่าแล้วระยะยาวคือมันยัง
ครับ ใช่
ต่ำอยู่เพราะว่าเขาคิด10ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับอันนี้มันท่าทางมันจะดูดีแต่ว่ามัน ใช้ไม่ได้
ไม่เรายังต้องเข้าใจเขาว่าเขาคิดเขาเขียนยังไง
เพราะว่าดูแล้ว
น้องที่เขียนทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันมันเปลี่ยนได้ทุกวันอยู่แล้ว
ไม่แต่ได้ครับ ทีนี้เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเวลาอย่างของ Jitta เองเมื่อกี้เขาก็จะ list มาใช่ไหมว่าหุ้นแบบเมื่อกี้ top 30 ตัวแรก แล้วเขาก็จะกระจายลงทุนไปทุกตัวแล้วก็พอจบปีเขาก็เปลี่ยนใหม่ก็สกอร์แล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็แล้วแต่ว่าในวันนั้นจะเป็นยังไงบ้างถูกครับอันนี้ผมเอามาให้ดูเป็นไอเดียว่าเมื่อตอนต้นปีอ่ะเขาลงทุนหุ้นอย่างตัวนี้ S11 ราคาสัก 6-7 บาท 6 บาทกว่า ซึ่งอย่างวันนี้มันก็ไปสัก8บาทกว่าแล้ว มันก็ถือว่า มันดูน่าสนใจนะ คือหลักการมันถือว่าโอเคนะครับ ผมเลยจะเล่าให้ฟังเฉยๆว่า X11 อ่ะเวลาเขาเลือกอ่ะนอกจากเชิงตัวเลขแล้วอ่ะความน่าสนใจมันคืออะไร เพราะว่า X11 ทำสินเชื่อจักรยานยนต์ แล้วก็เป็น Honda เป็นรถใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับคันละประมาณสัก55,000โดยที่วิธีการที่เขาไปทำเนี่ยมันก็คือว่าเขาพยายามรุกตลาด ขยายต่างจังหวัดมากขึ้นมากขึ้นนะครับ คือจากปี 59 ปี 6 จังหวัด แล้วก็เพิ่มมาเป็น 9 จังหวัด 13 จังหวัด 15 จังหวัดอย่างเงี้ย คือวิธีการที่เขาไปจับพวกเนี้ยมันคือมัน ขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ได้สินเชื่อมากขึ้น แล้ววันนี้เขามีแค่ 15 จังหวัด แต่ว่าในอนาคตมันก็น่าจะโตกว่านี้ได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เรามองได้ว่าภาพคุณภาพของหุ้น ของบริษัทกลยุทธ์ของเขาเมื่อเทียบกับตัวเลขแล้วอ่ะมันดูสอดคล้องกัน มันก็เลยติดอันดับได้อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเวลาเราไปดูอย่างตัวเลขอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันว่า รายได้ก็โตกำไรก็โต เงินปันผลก็จ่ายเพิ่มขึ้นในระยะเวลาทุกๆปีอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าเวลาการลงทุนเนี่ย มันก็จะมี2ส่วนก็มี3ส่วนใช่ป่ะคือเรื่องของผมบอกหุ้นดีพื้นฐานดี แล้วก็ราคาโอเค ราคาเหมาะสม อีกอย่างคือเวลาเราลงทุนอ่ะเราต้องคิดว่ามันคือลงทุนระยะยาวนะครับ ลงทุนระยะยาวแปลว่าอะไร เหมือนกับเราวิ่งมาราธอนอ่ะมันไม่ใช่แข่ง100 เมตรอ่ะมันแข่ง 42 กิโลอ่ะที่เราต้องรู้จังหวะทำยังไงให้มันไหวถึงเส้นชัยไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป การลงทุนก็เช่นกันไม่ต่างกันนะครับ คือกำลังจะบอกอย่างนี้ว่า เวลาเราดูผลตอบแทนของเซ็ตเองอ่ะ ตั้งแต่เปิดตลาดมาครับปี 18 ถึงปัจจุบันเนี่ย 40 กว่าปี เขาทำผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยปีละแค่ 12%นะ คือไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันสะสมสะสมไปเรื่อยๆทำให้แบบเราเติบโตได้เป็น 124 เท่า อันนี้คือผลลัพธ์ของการลงทุนระยะยาว นี่คือภาพทุกทั้งตลาดเลยนะครับ แล้วสิ่งที่จะบอกคือว่า ในแต่ละปีอ่ะ มันก็มีปีที่มันขึ้นและปีที่มันลงอย่างเงี้ยมีทั้งบวกและลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีเขียวคือเท่าไหร่ 27 ปี ปีแดงคือ 16 ปี แต่ระยะยาวแล้วอ่ะเราอ่ะลงทุนแล้วเติบโตได้นะครับ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังลงทุนอ่ะมันคืออะไรไม่ใช่ว่าบอกว่าปีนี้แดงแล้วแบบ ลงทุนผิดพลาดทุกอย่างมันจบเสียหายหมดแต่จริงมันไม่ใช่ ถ้าเราคิดว่าเรามาลงทุนแบบ VI อ่ะเป็นระยะยาวอ่ะ วิธีนี้อาจจะตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอ่ะเราต้องมองให้ออกเหมือนที่บัฟเฟตชอบบอกว่าเราต้องรู้ว่าในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปี 15 ปีข้างหน้า ธุรกิจนี้หน้าตามันจะเป็นแบบไหน มันจะเป็นยังไงซึ่งเราบอกว่าเรารู้แล้ว สื่อดาวเทียมหนังสือพิมพ์ อะไรพวกนี้มันน่าจะไม่รอด เราก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับมัน เราไม่เห็นภาพว่าอีก 10 ปีมันจะอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเราเห็นภาพว่าค้าปลีกโรงพยาบาลโรงไฟฟ้า อะไรเหล่านี้มันยังอยู่แล้วมันโตต่อเนื่องได้ นี่สิ่งที่เราควรลงทุนมากกว่า นี่คือสิ่งที่เราบอกว่ามันน่าจะเหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากกว่านะครับ ซึ่งอันหนึ่งอย่างที่ผมใช้บ่อยๆคือว่า เราอาจจะดู Five Force ก็ได้ นี่คือหลักการที่ Michael Porter บอกว่าเราดูแรงขับดันทั้ง 5 ดูว่า ซัพพลายเออร์มีอำนาจเหนือเราแค่ไหน ลูกค้าเราต่อรองเราได้มากแค่ไหน หรือว่ามีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาไหม มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในอุตสาหกรรมยากหรือง่าย มีสินค้าทดแทนได้มากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยเวลาเราดูปัจจัยต่างๆทั้ง 5 พวกเนี้ยแล้วเราก็มาดูกับ ธุรกิจเราดูกับหุ้นของเราว่า หุ้นของเราแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็จะช่วยว่าให้บอกได้ว่ามันจะอยู่รอดในอีก 5 ปีหรือเปล่า 10 ปีหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ CPALL อย่างเงี้ยเราก็บอกได้ง่ายๆว่า ความที่ อะไรดีสมมติซัพพลายเออร์อย่างเงี้ยผู้ผลิต แน่นอนว่าใครๆก็อยากขายของเข้า CPALL เข้าเซเว่นเข้าแมคโครเพราะว่าร้านค้าเขาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย CPALL เป็นคนที่มีอำนาจต่อรองสูง ขอ margin สูงๆได้ ขอสินค้าดีๆ exclusive ได้ใช่ไหมครับขณะเดียวกันผู้บริโภค เราเข้าไปเซเว่นบอกเฮ้ยขอลดราคาไส้กรอกเหลือ10 บาทเขาบอกไม่ได้ไม่ให้อย่างเงี้ย คือผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกสินค้า แต่ต่อรองราคาไม่ได้แปลว่า CPALL มีอำนาจต่อรองมากกว่าแปลว่า Five Force เขาทางด้านผู้ผลิตเองผู้บริโภคเองเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ หรือว่าคู่แข่งก็ค่อนข้างแบบนำเรานำเขาไปเยอะแล้วอะมีหมื่นสาขา คนอื่นมีแค่พันสาขาอย่างเงี้ยใครจะมาเปิดแข่งอ่ะมันค่อนข้างยากเพราะว่าทำเลดีๆอ่ะมันหายไปหมดแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่า อะไรใหม่เข้ามามันก็ยากแล้วอาจจะเห็นแบบมี CJ น่าสนใจนะ หรือว่ามี TD ของคาราบาวแล้วเข้ามาลอสันเรื่องต่างแต่มันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าที่มันหายไปแล้ว สิ่งที่น่ากังวลอันเดียว แต่ว่าก็อาจจะยังไม่มากขนาดนั้นคือเรื่องของออนไลน์มากกว่าที่อาจจะมาทดแทนได้คนไม่ออกจากบ้าน โทรสั่งอาหารมากิน โทรสั่งของมาส่งอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นหนึ่ง threat ที่อาจจะมาถึง CPALL แต่ว่า ก็เขาก็รู้ตัววันนั้นฟังคุณธนินบอกว่าเขาก็รู้ตัวว่าเนี้ยอาจจะเป็น threat ได้เขาก็พยายามป้องกันอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเวลาเราเอาหุ้นที่เราสนใจเข้ามาใส่ตรงกลางว่าเช่นอ่ะมิ้นเซนเทลโรงแรมเป็นยังไงบ้างโห supply โรงแรมมหาศาล ลำบากแล้วขึ้นราคาห้องพักไม่ได้ ทุกคนมาแย่งกันหมดอะไรเงี้ย เราเอา หุ้นอย่าง After You มาใส่หุ้นเป็นยังไงบ้าง คู่แข่งมีแค่ท้องเดียวกินแล้วอิ่มไอ้คนจะกินอย่างอื่นได้หมดเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเขามีอำนาจต่อรองแค่ไหนโรงไฟฟ้าล่ะ คือพวกนี้จะเป็นตัวที่บอกเราได้ว่าในอนาคต หุ้นที่เราสนใจอ่ะมันจะโตไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็เลยมองแบบนั้นว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวช่วยเราเลือกหุ้นได้ว่าหุ้นจะปลอดภัยในระยะยาวมันเหมือนกับสิ่งที่เราจะบอกว่า เวลาเราเลือกหุ้นที่มันถูกต้องอ่ะถ้าเกิดเรามาลงทุนระยะยาวแล้วอ่ะ ทิศทางอ่ะครับสำคัญที่สุดมากกว่าความเร็วนะคือถ้าเรามุ่งหน้าไปถูกทางแล้วอ่ะ สุดท้ายอ่ะ ผลตอบแทนในปีแรกๆมันอาจจะไม่โตมากก็ได้แต่ว่าในระยะยาวเราถ้าเกิดเรามาถูกทิศแผนเราชัดเจนนะครับมันก็จะเติบโตได้ดีมากที่สุดในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ วันนี้ อยากจะฝากไว้ว่าเคล็ดลับของการลงทุนหาหุ้นดี ราคาถูกแล้วก็ลงทุนระยะยาวเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับลองฝากไปดูว่าเป็นยังไงบ้างคือไม่ได้บอกว่าเฮ้ย มาฟังอันเนี้ยลอง Jitta นะต้องแบบ Jitta Wealth ต้องดีต้องอะไรคือมันเป็นทางเลือกมากกว่าว่าเราสามารถเลือก Jitta Fact Sheet Jitta Ranking เอาข้อมูลเขามาดูลงทุนเองได้หรือว่าถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเขากระจายความเสี่ยงให้แล้ว30ตัวเป็นหุ้นที่เขาคัดมาแล้วว่ามันดีคุณภาพดีราคาเหมาะสมเราก็ลงทุนได้แต่ว่าต้องถือให้ยาวพอนะเราต้องสามารถผ่านช่วงวิกฤตได้ว่าต้องยอมรับว่ามันมีปีเขียวปีแดงแต่ระยะยาวมันดีถ้าเราเชื่อในหลักการนี้เราก็สามารถที่จะแบบลงทุนเองก็ได้ผ่าน Jitta Wealth ก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับ